ท่านและ สามเณรทุกรูปมีความสุขความเจริญก้าวหน้า เรียนจบทุกรูป หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อะไรอยู่วะ
สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพ และวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย ได้ มีการ เฉลิมฉลองในการจับของขวัญ เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ที่จะมาถึงนี้ ก็ซึ่งเวลานี้ก็ถือว่าเร็วพอสมควร ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พูดบ่อยๆตลอด นะครับ ในวาระดิถี ที่จะมาถึง นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ใกล้จะมาถึงนี้ กระผมจึงขออำนาจแห่งคุณพระศรี รัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ ทุกท่านที่ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อทิงหลวงพ่อลานก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณแห่งวัดพันศรีแห่งนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกท่านทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนนานเป็นร่มโพล่มไทรให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ตลอดกาล และก็ขออวยพรให้กับสาธมิกทุกรูปทุกท่าน ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ขอให้ทุกรูปทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ คิดสิ่งใดจะทำสิ่งใด ก็ขอให้จงพลันสำเร็จ จงมีสุขภาพร่างกาย ที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และก็ขออวยพรให้กับน้องๆ แล้วก็รุ่นพี่ทั้งม หกและม สาม นะครับ น้องๆม สาม ขอให้ทุกรูป จบกันทุกรูปนะครับ จะแบบไหน ก็ไม่ว่านะครับ ขอขอให้ทุกรูปผ่านและก็จบกันทุกรูป ขอให้ทุกรูปมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทุกรูปทุกท่านเทอญ
ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปในปีเก่า ส่วนปีใหม่ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ
ในปีใหม่ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาใน ชีวิตแต่ละลูก และสิ่งร้ายๆออกไป ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและ และไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ขอให้ พี่มสามและพี่มหก ให้จบทุกรูปขอบคุณครับ
คุณครูตัวคุณครูตัวมา มอบ เออ นี่เห็นบ่พี่บ้าให้พี่บ้าแล้วอาสาธุหน่อยสาธุ โอ้ ของน้อยได้ของใหญ่ โอ้ อย่าลืมให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะค่าห่อนะคุณครูตัวนะ โอ้มามาคุณครูตัว ได้ของลูกศิษย์ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรุดไปยืนทางนู้นคุณครูตัว คุณครูตัวเป็นทหารผ่านศึกนะไม่รู้ศึกไหน ได้หมายเลข มีศูนย์ครับพี่น้อง ได้หมายเลขสิบวุฒิพงษ์อันพลัมนิมนต์ครับหมายเลขสิบ อ้าวเห็นไหมครับเลขสิบเลขสิบ เออโอ้ย อาจารย์ดีใจมากเลขหนึ่งออกไปแล้ว เฮ้ย โล่งใจ โล่งใจแล้วแต่ก็ยังเหลืออีกอยู่ที่ยังไม่โล่งใจอ่ะสาธุหน่อยสาธุนี่คุณครูตัวดูไว้เขาหอมมิตรเทสคุณครูตัวไปเปิดเผยบุญญพัฒน์ล้มลงเลยเมื่อกี้น่ะ เออ เหมือนจะเป็นลมนะใช่ไหม อ่าได้ยี่สิบเจ็ดไหม อ่ายี่สิบเจ็ดยังอยู่นะขอให้อยู่จนอันสุดท้ายได้ยี่สิบเจ็ดนี่ ใครจะได้ของผอของผอก็มีนะท่านอาจารย์ก็ส่งของขวัญมาอยู่นะครับ